สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ คุณได้เจ็ดคทากลับหัว ส่วนเขาได้ The Tower วันนี้นะคะหลังจากที่ฟันฝ่าอุปสรรคมานะคะ รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์ อุปสรรคจะเบาลง คุณจะเอาชนะอุปสรรคได้นะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มนะ แฟนคุณไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ เป็น The Tower วันนี้มีสถานการณ์อะไรที่เขาต้องประคับประคองนะคะ เพราะว่าเอ่อมันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอุปสรรคอะไรที่ควบคุมไม่ได้อะค่ะ ส่วนถ้าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะหมายถึงมีบางอย่างที่มันรุมเร้าอยู่ในใจของเขา แต่เขาก็อาจจะยังไม่สามารถจะพูดคุยกับคุณได้หรือว่าเคลียร์คุณได้ ดังนั้นวันนี้จิตใจเขาจะเปราะบางนะคะ เมย์แนะนำว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องซีเรียสนะคะ ให้เวลาเขาก่อน มันมีไพ่ unlikely ขึ้นมาด้วย มันแปลว่าการเข้าใจผิดนะคะ อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ มีอะไรอย่าเพิ่งคุย ใจเย็นๆกันก่อนแล้วค่อยคุย รอพลังงานดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ let your friend help you แต่ถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะจะต้องพูดคุยกัน ก็อยากให้มีคนกลางค่ะ ที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะ ทุกอย่างจะได้ดีขึ้น คนโสดสนิทพักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนเนาะ เพราะว่าพลังงานของคนที่จะเข้ามาใหม่ๆในวันนี้เนี่ยเขาเป็น The Tower นะคะ ก็คือไม่น่าจะไปกันได้ในระยะยาวนะ